ทำอย่างไรให้เข้าใจชีวิต 1. ปรับที่ใจ เราห้ามคนนินทาว่าร้ายเราไม่ได้ เราบังคับให้ใครทำอะไรอย่างที่ใจเราชอบหมดทุกอย่างไม่ได้ เพราะนั่นมันปากของเขา เพราะนั่นมันตัวของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไร แต่สิ่งเดียวที่เราสามารถบังคับควบคุมได้ นั่นก็คือใจและความคิดของเราเอง เขานินทาเรา เราจะใส่ใจหรือเราไม่สนใจ เราควบคุมได้ เขาจะทำอะไรที่ไม่ได้อย่างใจ เราอาจจะไม่พอใจหรือปล่อยไป เราควบคุมได้ อย่าเสียเวลามาควบคุมบางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปรับที่ตัวเองดีกว่า เพราะทำได้ตลอดเวลา ทำได้ง่ายกว่า เราควบคุมได้ 2. รับความจริง ในโลกนี้มีความเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์ เกิดขึ้นดำรงอยู่ แล้วก็สูญสลาย รับกับความจริงให้ได้ก็จะได้ไม่ทุกข์มาก มีรักก็มีเลิกรา มีเจอก็มีจากกันเป็นธรรมดา ถ้ารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้จะใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาท ไม่ติดทุกข์หรือหลงสุขจนเกินไป เพราะเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง เมื่อมาแล้วก็ไปไม่มีอะไรอยู่กับเราชั่วนิรันดร์ ความทุกข์ที่เราเจอกันในวันนี้ไม่นานมันก็จากไป 3. รับผิดชอบชีวิต วันที่ชีวิตเจอกับอุปสรรคและปัญหาอย่าไปโทษหรือโยนความรับผิดชอบไปให้ใคร เพราะเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตครับ ขายไม่ได้ก็โทษเศรษฐกิจที่มันไม่ดี มีทุกอย่างนี้เพราะมีคนนินทาใส่ร้าย ที่เงินเดือนมันไม่ขึ้น เพราะว่าเจ้านายไปให้ค่ากับพวกประจบสอพลอ คือถ้าคิดอย่างนี้ก็เท่ากับเราเอาชีวิตไปให้คนอื่นเขาใช้ เพราะเราทำอะไรไม่ได้เลย เราจะขายได้ก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นใช่ไหม ถ้ายังไม่ดีก็แปลว่าเรายังขายไม่ได้ ชีวิตจะหมดทุกข์เมื่อเขาหยุดนินทาใส่ร้ายเราก่อนใช่ไหม หรือเงินเดือนเราจะขึ้นได้เมื่อเจ้านายเลิกใส่ใจคนที่มันประจบสอพอ คำถามคือและเมื่อไหร่ล่ะครับ ทำไมเราไม่ทำอะไรกับชีวิตตัวเอง ไปโยนให้คนอื่นเขาทำไม ถ้าอยากขับรถเลี้ยวซ้ายขวาด้วยตัวเองได้ อย่ายอมให้คนอื่นถือพวงมาลัย 4. รับตัวเองได้ คนเรานี่เกิดมามีความแตกต่างกันในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายความคิดหรือสติปัญญา จึงน่าแปลกใจว่ามีบางคนบ่นว่าชีวิตของเราเกิดมาต้นทุนมันไม่เท่ากัน มันไม่มีวันเท่ากันอยู่แล้วครับ แต่อย่าเอาคำว่าเรามีไม่เท่าเขามาเป็นตัวขวางกั้น ที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ก้าวหน้า เรามีน้อยกว่า เราก็ต้องขยันกว่า เรามีไม่เท่าเขา เราก็ต้องขนขวายต่อสู้ ยอมรับจากสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่ และเชื่อว่าเราดีกว่านี้ได้ เราพัฒนาได้ เราสำเร็จได้ ถ้าเราทุ่มเทให้มากพอ เราก็ทำได้ ถ้าเรายอมรับตัวเองอย่างที่เป็นได้ ใครก็พร้อมจะยอมรับเราครับ